เบาเบาต่อเบาต่อ เสียว่าเริ่มเสื่องเมีย
เมาเมาเมาครับเมา
เสี่ยวเมา
เมาเมา
เสี่ยวเริ่มเสื่องเมีย
กินหลายบท
ตื่นตั้งเสามา
เมาหลายบท
ตื่นตั้งเสามาเห็นแต่ผ้าสินอ้างป้างอยู่เห็นไหม สีเสื่องอะเสื่องบ่ได้โอ้มันสดสดลาดเลือดแล้วเสี่ยว สุดยอดแซ่บ ซ้ำกันกับยกเมียสดนะ
บ่แม่นน้องเมียบ่เอิ้นกินนะครับ
เพียงแต่ว่าได้เราเพียวๆนะเรากันอึบเลย
ให้เรียนใน เส้นชุดเงินเก่า เกินกว่าเส้นชุดใบเก่า
เพียวๆเนี่ยโอ้เสียบครับ
ข้าวสวยตักมาได้ ข้าวสวยตักมาบ้างนี่ก็ได้มากินน้ำกันจบคนละหน่อยข้าวเหนียวมัน เดี๋ยวเราไอ้ตัก
กูอืดได้เลย
อย่าตักมาหลายเด้อ ผมว่าผมว่าเอาเลยเนี่ย
โอ้ยครับ ที่หยังก็สร้างเถอะ แต่ว่าแนวกินบ้านเฮานี่มัน มันถึกปากหลายครับ ถึกปากอีหลี อย่างอื่นก็บ่อยากเด้อครับ นอกจากว่าไอ้ไอ้ไอ้เนื้อแก้มอันนี้ซี่แหละก็จะปากเถอะว่าของอีหยังเนาะ
หนัก
แต่ว่าอันว่าแนวกินของบ้านเฮานี่มันสุดยอดอยู่แล้วครับพี่น้อง
กินลาบกินก้อยกับน้ำเก๊กฮวย
ครับ
น้ำเก๊กฮวยเด้อพี่น้องเด้อน้ำเก๊กฮวยกินเช้าๆมีพลังงาน
บ่ต้องข้าวเหนียวหรอกข้าวเจ้าครับเสิร์ฟกับมือได้คือกันครับพี่น้อง อันนี้ไอ้อันกินกับเจียวจังซี่ย่านเป็นแม่ไปเบิ่ง เพราะมันเห็นนะมันสิฝนมีดเป็นได้บัดนี้ ปกติมันฝนมีดบ่เป็น
โอ้หลับหลับเหนียวนี่แซ่บ
เสียบ
อืม
สองอย่างเลย
ต้นนี้ก็เขาทา
ครับ
มันดำเหนียวใส่ปลาแคน
อันนี้ไปบ่มักดิบแบบไปคั่วได้
อืมขัวแห้งแซ่บ หอม
คั่วให้มันสุกจักหน่อย
แต่มันจะออกขมเลย
บ่
บ่ขม
มันจะออกกิน
น้ำ
กินบักแคน
น้ำเนื้อหมูมันจะออกมา บ่ขม
บ้านเฮา
ออกหวานๆนี่แหละ
ชื่อเรา สุดที่รักมาแล้วสุดที่รัก สมชาย
มึงจะบอกว่าเมียกูไปแล้วนะกูกับเขายังไม่ได้เฮ็ดให้มัน
สมชายสมชายมันบ่ไปคันมันมาเห็นมึงอยู่นี่มันจอด
ลุงกูกินข้าวกับหยังเนาะ ปกติเรากินข้าวเช้าเด้
กินข้าวสวยเนี่ยก็บ่เป็นหยังดอก
บ่สวยอ่ะสิบโมง
เอาเคียง
หมู่บ้านเป็นไปนั่นกันด้วย ผมไปเฮ็ดงานอยู่โรงงาน ไปไปเอาแป้งกัน อีปุ้ยไปนำอีแม่ไปนำ ไปซอยเบรกเบรก
เราแฟนอยู่ไหน
ชุมพร
โอ้ มึงมึงอยู่บ้าน
อืม
โอ้สุดยอดเลยเขาท่าไว้
ไปซอยเบรกไปสั่น
เออ
สี่ชั่วโมงจนค่อยมาฮอดบ้าน
เขาย้ายกันไปนั่น
ไปนำ ว่าโอ้ ขับรถได้เร็วสุดขึ้นแค่ร้อยว่าซั่น เดี๋ยวก็ให้เบรกเดี๋ยวก็ให้เบรก กันกูไปเองกับลุงอ่ะ สามชั่วโมงนี่เป๊ะๆไปกลับอ่ะ
เพิ่นก็ดีใจกับลูกเพิ่นมาอยู่นำ
ก็ดีใจจังได ไปอยู่กับไผอยู่กับเราก็อยู่บ่ได้ ก็ล่ะ แต่ไปอยู่กับกู
แต่ว่า
อยู่กับเอ๋ก็อยู่บ่ได้ ลูกโทรมาขอเงินคุยกับต้องโอนให้ แต่เรามาอยู่นำเนาะ พี่น้องคนมันก็ทิมกันบ่ได้
สุดยอดพี่น้อง แซ่บ
กูนี่แหละกูเบิ่งแหละของกูของใส่กับกูนี่แหละ
สถาน
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ว่าเขาขี้เดียดที่สุดกับกูนี่แหละกับเมีย
อืม
ของกูของใส่กับกูนี่แหละ กินมันบ่ล่ะ
แน่นเปี้ยเลย
ที่กูเบิ่งเบิ่งนี่ก้อยสิเบิดก่อน
เป็นหยังได้กินดี
กินที่บ้าหยังตัวรายงานแล้ว มันไปผิดกันอยู่เมื่อคืน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไทยชุดนี้เซ็ตจะสิไล่ตัวเอง
นะ เนี่ย
ครับ
บ่แม่น
ออกกี่โมงครับผม
คันเมียโทรมาเพิ่นก็เฮ็ดเสียงแข็งแน่เด้
อะไร
ว่าไง
อะไร
คันเมียบ่โทรมาก็อีกแบบนึงนี่แหละมนุษย์
หมา
มันมนุษย์โลก
แต่ว่านะ
สวัสดีชาวโลก
ผัวเมียก็
เรือจะเข้าเที่ยงหรือเปล่าว่าเนี่ย
เป็นโต
เดี๋ยว
กินน้ำแกงห้วยกับข้าวโอ้หวาน
แต่ถ้าว่าบ่ายเกียยังไม่ได้มาเทียบท่าก็ได้
แซ่บ สุดยอดเลยพี่น้องกินข้าวบ้านเฮา
กลับมาเดี๋ยว กลับมาเดี๋ยวผมเอาไว้ให้
อันนี้ลาบลาบเหนือ ใส่บักแคน
ว่าถึงว่าออกไปไม่ได้แต่ว่า
อันนี้ลาบบ้านอีสานใส่เลือดลาบร้อย นี่คันกินก่อนวันที่สิบหกนะเต็มเต็มพี่น้องเลย บ่ต่ำกว่าหกตัว <laughs> นี่บ่กินกี่ขั้นด้วย กี่ขั้นด้วย ผมต้องเอานี่ใส่น้ำแดงถ้ามันกินแบบนี้
อืมกูกินไปอยู่
นี่ นี่ แล้วก็ คนเข้ากัน ตรงสามตัวเลยตัวนี้ขาดตัวใด สุดยอด มากินข้าวอิ่มแล้วมึงไปทะเล น้องน้องใต้ลา
จักได้จับเป็ดแล้วจักกี่ห่วงกินบ่ผู้เขา
โอ้ได้ตัวนี้ไปอิ่มเลยอิ่มล้นเลย
กินโดนเลย
อิ่มล้นเลยตัวนี้
ถือข้าวเหนียวไปอีกเออ
ข้าวเหนียวไปคนละสี่ห้าคำข้าวเหนียวใหม่
นี่ผมมาที่หนึ่งข้าวเหนียวผู้เฒ่าส่งมาให้อยู่นี่เราว่าบ่ต้อง
เรื่องนี้ละ
บ่บ่ต้องแช่น้ำกันหนึ่งได้เลยว่าซั่นว่า
เอ้า
คนใดข้าวเหนียวมาใหม่บ่ใหม่ก็
แถวงูหั่นบ่
บ่แม่นเขียวงูนต้องแช่อย่างน้อยสองชั่วโมง
เออ ข้าวเหนียวใหม่เด้ามา
อันนี้ข้าวข้าวข้าวเหนียวใหม่มั้ง
บ่ต้องแซ่คือเก่าแหละ
เอาลงล่างล่างล่างเลย หนึ่งได้เลย
ยังไงเลยเราบอก บ่เคยบอกจักเที่ย
มาแนวใดอีกอะ เอากูบ่เอาเลยเด้เดี๋ยว เดี๋ยวกูเฮ็ดงานบ่ไหว แต่กูมีปัญหาอยู่
กินข้าวให้อิ่มแล้วก็นอน
มันเป็นเพราะหยัง
เขา บ่ได้มาตรฐาน
ของ อันใด
ของนายเช่น นคร เมื่อวานเหลืออยู่สามสิบโลจนค่อยมาบอกกูพี่อยาก อีกสามสิบโล ห้าขวบแม่งกู
สิว่า
ตีแป้งไปเป็นถังแล้ว
สิไปเอายังไงทำ
ก็แป้งที่ว่า ชุดก้อนหนามันก็พออยู่แล้ว เหลืออีก กูไป ตีแป้งมาอีกชุดหนึ่งสี่กระสอบ มันมาบอกกูมาบอกตอนเหลือสามสิบโล
อืมปัญหา
ซ้ำสิขา
ใจให้แล้วบัดนี้
ไม่เห็นฟึดฟัดฟึดฟัดไปเลย
กูบอกที่หลังเนี่ยไอ้ หกสิบเจ็ดสิบโลมึงบอกกูก็ได้
ซ้ำกัน เออซ้ำกันแหละ
เพราะมันมึงมาบอกยี่สิบสามสิบโล เพราะว่าแป้งราเชนเนี่ยตีขามมือไปบ่ได้เลย
มีปัญหาทันที
มีปัญหานั่นเอง นั่นแต่เบิ่งอ่ะเศษ
เด็กมีกัน
แต่ว่าดวงดีก็ดีไป แต่ดวงบ่ดีก็โอ้โห หมูห้องเลยอ่ะ กินบ่ทัน
หมูยิ้ม
หมูไห้เลยอ่ะกินบ่ทัน
คือบ่ไป คือบ่ไปเปิดอยู่สามสิบ
เนี่ย
เปิดอยู่กาบุรี ขนมจีน
เก็บตังค์ก่อนละเนาะ
ใช่ว่ามันสิดีกว่ามึงรับจ้าง แต่ว่าการรับจ้างมันก็ดีนั่นแหละแต่ว่ามันก็
ที่ก็เอา ที่เอาก็เอาเข้าธนาคารบ่ได้บ่มีโฉนด
เฮ็ดอย่าไปเฮ็ดกับการเป็นหนี้
เอออย่าไปเป็น มันสิยาก
เห็นแบบมันเห็นแบบ มันมันเห็นเป็นน้ำเป็นเนื้อได้เด้เฮ้ยฉันบ่เป็นหนี้อะ
แม่น
เฮ็ดอีหยังก็ช่างอะ
ได้เงินทุกมื้อ
งานหยังก็ช่าง มันเห็นแบบมันมีตาเลยอะ
แต่ว่าผมตั้งใจไว้อะคือว่าผมต้องมีเงินเก็บก่อนอย่างหน่อย
อยากได้บ้านได้อยากได้รถได้
เจ็ดแปดแสนน่ะ
อายุมึงหน่อยอายุมึงขั้นอยู่
ไม่หรอกมันคือผิดแหละ อย่าไปหาความพร้อม
อืมอย่าไปถ่าอย่าไปถ่าหลายปานนั้น
อย่าไปหาความพร้อม
เจ็ดแปดแสนมันเป็นเงินหน่อยๆเด้
บ่ตั้งใจเฮ็ดบ่ตั้งใจเฮ็ดเฮ็ดเลย
บ่หน่อยอ่ะ
ครับพี่น้อง
ตั้งใจเฮ็ด
สวัสดีครับจังไดก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมนะครับเนาะ
แล้วมันสิมีคนเข้ามาช่วยเรา มันสิมี
จังไดก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็
มัน อ้ายก็บ่ได้เฮ็ดด้วยความพร้อม
ติเตียนเข้ามานะครับเนาะ
เซล
ไอ้คิดเนี่ยกับไฟ
เป็นเซลเป็นอะไร
เมาแล้ว
นี่เลย
<laughs> เดี๋ยวสีนอนแล้วก็ตื่นเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ
ไฟตกดูครับ
สวัสดีครับอย่าเจ็บอย่าจนครับผม
ไฟตกทุกมื้อพี่ครับแต่ไฟบ้านมายังบ่เต็มสองนาทีเลย
สวัสดีแฟนคลับแม่น คุยกับแฟนคลับใช่ไหม
ครับผมก็ช่วยฝากติดตามในเด้อครับเชฟศรพาเฮ็ดพากิน
ปิดคลิปไปเลย เชฟสอน ครับ
มีอิหยังก็แปลกๆดีๆบ้าๆบอๆแน่ก็อย่าถือสาเด้อครับ
ครับผม
แต่ว่าก็ได้วิชาความรู้ได้ไปเฮ็ดแค่อยากมากินสู่ครอบครัว
ครับ
สู่หมู่กับพวกได้เด้อครับ
อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ
ไลค์แชร์ ครับตามสไตล์
กดซับตะไคร้พร้อมเด้อ
เออ
คดคาคุดตะไคร่มา
ซับซับหัวคาซับหัวมันเนี่ยก็ได้
ต้ม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีคร
อย่าซับตะไคร้อย่างเดียว สวัสดีครัับ
บ